วันสิ้นโลกที่หนาวจัด ฉันที่กลับมาจากการเกิดใหม่ บ้าตุนหนึ่งพันกล่อง ไอศกรีมก้อนใหญ่แช่แข็ง ในเวลาเดียวกันฉันก็เอาชั้นฉนวนของวิลล่าออกด้วย ถอดแถบปิดผนึกของหน้าต่าง แม้แต่เครื่องปรับอากาศก็ถูกแทนที่ด้วยความเย็นที่แน่น และทำทั้งหมดนี้ ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความประหลาดใจให้กับลุง คราวนี้ลุงพบว่าแอร์ไม่ร้อน คนอื่นอีกหลายคนวิ่งไปทั่วบ้านด้วยความสยดสยอง ไม่พบเครื่องปรับอากาศที่สามารถทำความร้อนได้ เห็นสถานการณ์นี้ลิวรูยอนร้องไห้ออกมาทันที ฉันทำบาปอะไร ถ้าฉันรู้ฉันจะอยู่บ้านอย่างซื่อสัตย์ ป้าหงุดหงิดอยู่แล้ว ยิ่งเสียใจที่เขาร้องไห้แบบนี้ ร้องไห้ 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 ร้องไห้อะไร ช่างเป็นดาวไม้กวาด ป้าเคยหยิ่งและครอบงำ ปากไม่เคยปิด แต่ลิวรูยอนนี้ไม่ใช่หลอดไฟประหยัดน้ำมัน ฉันรีบกลับไปที่ที่พังนี้ทันที คุณคิดว่าฉันเต็มใจที่จะมา ฉันคิดว่าครอบครัวมีความสามารถมาก ไม่คิดว่าจะเสียหมด หน้าเวิร์นหยานระเบิดทันที ตบหน้าลิวลู่หยานด้วยการตบ มันตรงกันข้ามกับท้องฟ้าจริงๆ ไม่ว่าฉันจะเป็นแม่สามีในอนาคตของคุณ ไม่มีกฎเลย ดูว่าฉันสอนคุณอย่างไร ลิวลู่หยานไม่คุ้นเคยกับเขาเช่นกัน แบ็คแฮนด์คือตบ ตบปากป้าผิดกฎ คุณแก่แล้วและแม่ของฉันเป็นกฎ นะบ้า ฉีกมันออกจากกันโดยตรงกับลิวลู่ยอน พี่สิงกับลุงรีบชักชวนให้สู้ เห็นหน้าเมียตัวเองเป็นรอย ลูกพี่ลูกน้องของฉันเป็นทุกข์ ถามแม่ตามอำเภอใจ คุณไม่สามารถดูหมิ่นชายชราได้ไหม รังแกเด็กผู้หญิงตัวเล็กกบที่กำลังจะตายเพื่ออะไร หัวใจของป้าเย็นชาทันที ฉันคือแม่ของคุณ คุณไม่ได้ช่วยฉัน แต่คุณช่วยคนนอก เขาจ้อริงริงที่จะเลี้ยงคุณ และทำบาปจริงๆ ลุงเอามือปิดก้นแล้วนั่งลงกับพื้นร้องไห้ เสียงนั้นดังกว่าเสียงลา ในขณะนี้ จูจอลุงข้างๆก็ให้ เขาเตะแล้วหยุดร้องไห้ น่ารำคาญจริงๆ ทีนี้ลองคิดดูว่าเราจะผ่านมันไปได้อย่างไร ป้ามองลุงอย่างไม่เชื่อสายตา น้ำตาไหลลงมา ระเบิดโดยตรงในวินาทีถัดไป สาดและกลิ้งบนพื้น ฉันไม่ได้อยู่อีกต่อไป คุณสัตว์ร้าย ทำไมฉันต้องทนทุกข์ขนาดนี้ เห็นสถานการณ์นี้ ลุงทำได้เพียงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เอาโอซาก้าอีสานกับลูกพี่ลูกน้อง ได้กินหนึ่งคำ ฉันต้องแช่แข็งมันด้วยฟันของฉัน ดูศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกครั้งที่เสียเงินสีแดง ฉันต้องยัดโอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือให้เขา เห็นครอบครัวลุงเศร้าจัง ฉันยิ้มจากหูถึงหู รีบทำไก่ทอดให้ตัวเอง หลังจากกินและดื่มในวันถัดไป ฉันดูคลิปกล้องวงจรปิดตามปกตินะคะ มีเพียงแผ่นเตียงและหน้าต่างรั่วที่เหลืออยู่ในวิลล่า พวกเขาสามารถขดตัวและเบียดเสียดกันเท่านั้น และนั่นก็คือ หลายคนพิงโอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือที่แข็งกระด้าง สามวันอย่างกระทันหัน ตอนนี้หิวและเวียนหัว มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เราต้องออกไปหาอาหาร แต่ฉันดูแผนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ที่สุดที่นี่คือสิบกิโลเมตร เรากลัวว่าเราจะไม่สามารถผ่านไปได้ ไม่งั้นเราจะรอการช่วยเหลือ สถานที่นกมีอยู่ห่างไกล ทีมกู้ภัยกลัวว่าจะไม่พบเรา ออกไปมีความหวังอยู่เสมอ การอยู่ที่นี่เป็นทางตัน คุณต้องการที่จะกินชามอีสานขนาดใหญ่เหล่านั้นจนกว่าคุณจะตาย ลูกพี่ลูกน้องถอนหายใจอย่างหนัก เอาล่ะออกไปหาอาหารกันเถอะ ควันคุณอยู่บ้าน แต่ลูกพี่ลูกน้องของฉันยังพูดไม่จบ ป้าโกรธ ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่เพื่ออะไร แม่หยานหยานเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ คุณมีหัวใจที่จะปล่อยให้เขาออกไปผจญภัยได้อย่างไร คำพูดนี้ทำให้ป้าระเบิดโดยตรงเขาเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอ ฉันอายุเกือบหกสิบปีแล้ว คุณมีหัวใจที่จะปล่อยให้แม่ของคุณออกไปผจญภัย จะมีประโยชน์อะไรที่ทำให้คุณตัวใหญ่ขนาดนี้ ตกลงตกลงคุณทั้งคู่ ทำที่นี่ ลูกพี่ลูกน้องรำคาญและต้องประนีประนอม ห่อเสื้อผ้าให้แน่นแล้วออกไปกับลุง แต่ทันทีที่ประตูเปิด ทั้งสองถูกฝังไว้ครึ่งหนึ่ง รหัสพิเศษมันดา พวกเขาบีบเข้าไปในหิมะหนาทึบ แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีลมพัด แต่อุณหภูมิลดลงเหลือลบสามสิบห้าองศา เดินเพียงไม่กี่ก้าว มีแต่การน้ำแข็งหนาบนใบหน้าของพวกเขา ไม่มีทาง มันหนาวมากก็ น้องชายคนเล็กถูกแช่แข็ง พวกเขาไม่ได้ออกไปที่สนาม ถึงกับกลิ้งคลานกลับเข้าบ้าน เห็นทั้งสองกลับมาไม่สำเร็จ ดวงตาของริวรุยอนเต็มไปด้วยความรังเกียจมันไม่มีประโยชน์จริงๆ ไม่สามารถยืนได้เลยววนี้ ยังไม่เป็นผู้ชายอา ตอนนี้ถึงจะเป็นลูกพี่ลูกน้องสายเลียมา ไม่สามารถแขวนบนใบหน้าของคุณ ป้าจีนคลาสสิกตอบทันทีและพูดคำประชดประชัน หญิงชราจะฉีกปากของคุณ คุณมีความสามารถในการออกไปข้างนอกด้วยตัวเอง แม้ว่าลูกชายของเขาจะไม่ได้อยู่ข้างเขา แต่เขาต้องการปกป้องลูกชายของเขา ก็หิวกันหมด โอ้ใช่ หลอดโอซาก้าอีสานก็พอ ลิ้วรูย้อนโอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือ แค่โยนใส่หน้าป้า ป้าที่เจ็บปวดกรีดร้อง ป้าจะโกรธได้ยังไง กลับไปที่โอซาก้าตะวันออกเฉียงเหนือทันที สองคนโยนกันแบบนี้ มีชีวิตชีวากว่าคณะละครสัตว์ ลูกพี่ลูกน้องและลุงมองทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาอย่างช่วยไม่ได้ นั่งบนโซฟาหัวว่างเปล่า ในไม่ช้าเสือสองตัวก็หอบด้วยน้ำตา ป้าดูหิว กัดโอซาก้าอย่างช่วยไม่ได้ ส่งผลให้วินาทีถัดมา เขาอ้าปากด้วยความเจ็บปวด ฟันแม่ ฮ่าฮ่าสมควรได้รับมันจริงๆ ริวรุย้อนมองดูความโชคร้าย ป้าก็พร้อมพร้อมจะทะเลาะกับเขาอีก ในขณะนี้ เสียงใบพัดมาจากข้างนอก ตามด้วยการออกอากาศผู้อยู่อาศัย ตอนนี้จะ airdrop เสบียง กรุณาขอตามต้องการนะคะ อารยะและสุภาพ อย่าช่วย อะไรและ airdrop ไม่มีสิ่งนี้ในชีวิตของฉัน ได้ยินว่ามี airdrop ทั้งสี่คนในห้องมีความสุขในทันที แย่งกันวิ่งออกไป แบบนี้ไม่ได้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาผ่านมันไปได้ จะเคี่ยนตีพันปีจริงหรือ ไม่นานทั้งสี่ก็กลับมา ยกเว้นเลือดในร่างกายของพวกเขา ยังมีรอยโดนตีอีกเยอะ และเสบียงที่พวกเขานำกลับมา และมีเพียงไม่กี่แพ็กเกจที่น่าสงสารของบิสกิตบีบอัด และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองสามห่อ ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่ได้ปล้นใครเลย ด้วยวิธีนี้ฉันรู้สึกโล่งใจ มีดีกว่าไม่มี หลายคนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สักพักก็กินสะอาด พวกเขาทั้งหมดยังไม่เสร็จเล็กน้อย มองไปที่ห่อคุกกี้ที่บีบอัด แต่ลุงก็เก็บบิสกิตอัดเอาไว้ แอดรอบๆต่อไปไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เราต้องเก็บไว้กิน คุกกี้ห่อนี้จะถูกเก็บไว้กับฉันก่อน แม้ว่าเธอจะดูไม่มีความสุขแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ลุงดูซื่อตรง อันที่จริงเขาทำอะไรลับๆลอต่อ ตามที่คาดไว้ คืนนั้นเมื่อทุกคนหลับไป เขาแอบหยิบบิสกิตบีบอัดออกมาแล้วกินเข้าไป นี่คือการเล่นที่ดี ปล่อยให้ครอบครัวที่ดีของเขาพลาดไปได้อย่างไร ฉันได้กดกริ่งสัญญาณเตือนภัยที่มาพร้อมพร้อมกับกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ แค่วินาทีเดียว เพียงพอที่จะปลุกคนไม่กี่คน ลุงไม่ตอบสนองในเวลานี้ ดวงตาทั้งสามคู่จับจ้องมาที่เขาแล้ว